สวัสดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
เอาสบายดีสบายเฮ็ดยังกันนี่
สบายดีพ่อพี่น้อง สบายดี
โอ้ยเบิ่งนิดหน่อยดิ่นยังกันนี่
พี่น้องสบายเฮ็ดหยอกเล็กน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
สบายดีพ่อพี่น้อง อุ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
รอมันหนีบมือน้องเลยลูกเด้อ
ตอนนี้
เด็กๆเห็นหยังเนาะ
เด็กๆเฮ็ดยังพูดทุเจ้าลูกล่ะทุเจ้า
ทุจ้า
หัน
คน
กล้องดู
ลูก
ทุจ้าน้องวิวเห็นหยังเนาะ
ดินกระปูอับกระปู อันนั้นมา
พากันเฮ็ดกระปูลิ้น
นี่ของอีดา นี่ของอีดา
สบายเพื่อนเฮ็ดอย่างบ่นั้นบ่มากันเนาะสมบูรณ์ตกใจหมดเลยเดี๋ยวขึ้นไปว่าเจ้าของนั่งอยู่นี่
บอกสิ
เดี๋ยวไปเล่นพบหูมือเลยนี่
เนี่ยป๊อปไปเห็นชาบุญไปใช่สิ
มาหาเด็กพ่อแม่พี่น้องเลย กินยังบ่ได้ลิ้นกระปู
เด็กเด็กนี่กระปูนี่มือเลย
แต่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้กระปูตาได้กระปูเป็นนะ
เบิ้งเบิ้งเด็กๆ
กระปูเนี่ยนี่เบิ่งดูเบิ่งจัก
นะ
กระปูหน้านี่กระปูหน้าโตนี่หน่อย ปูหน้าตัวนี้นะ
เดี๋ยวนี้กับปูมันบนใหญ่เนาะตะกี้กับปู
นี่หลายเก็บมาน้ำหลังจ้ะนะ
ไปต้องหันให้หันให้เห็นนั่นนอกๆกันมาไอ้ลูกๆหลาน
อันนี้บ่
แม
ไฟฟ้าเพื่อน่
น
ไฟฟ้าเพื่อนข่อยมาแล้วบ่ ข่อยก็เบิดแล้วแบบ
จากเอื้อนไข่เผลอไอ้โอแห้งนะ
อาจารย์หูด่านี่นะคุยละปิดกล้ามให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมาดิ่งตัวใหญ่อยู่
นี่เขียว
ก็จะมาดิ่งตัวนี้คือปิดกล้ามเนาะ
พ่อเนาะ ป้าบุญจงมีพัดลมให้จักตัวบ่นี่
มีพัดลมตัวเดียวให้น้องน้ำพิงอยู่ มีเงินซื้อมีพัดลมตัวเดียว
ตายตาย
ออกมาน้องน้ำพิงกันนอนก็ได้อยู่ในเหรอ
จะเป็นจะตายแล้ว
แน่ไม่คือน้องบิวนะ
เพื่อนแต่ท้องยังยกออกยกเข้า
แม่น
โอ้ยยังเขาผู้หลังนะ ยังนะ
ยังเขาตานะ
เวลาสีนั่นกันยก
มันยาก
โอ้ยแต่ตื่นแต่บนอะไรกันเนาะ
แต่ตื่นแต่บ้านนอกมันยากพี่น้องเลย
เสียงไก่กันสิแซวอยู่
นั่นแหละเสียงธรรมชาติ เสียงไก่เสียงกาเสียงนกเสียงหนู
โอ้ยเจ็บเจ็บ
เจ็บยัง
เย้
โอ้นี่กะให้กระปูหนีบมือเจ้าของ
เอาลองหนีเบิ่งขาบ่ล่ะ
หนีบหูแล้ว หนีบขาน้องเด้อ
เอาไปกลางเรียบร้อย
เออ
เอ้ย
นั่งดิวนั่งดิว เฮ็ดยันเฮ็ดยันกันเด้อ
ว่าอะไรว่าสิหยอกลูกนี่เจ้าของ
แทงตาเด้อล่ะไม่แทงตาเด้อใช่ใช่
อยู่เว้ย
เดี๋ยวต้องแจ้งน้ำเด็ก
อยู่เว้ย
โดย
โดย
โดยแม่ล่ะ ทุจ้าแล้วว่าทุจ้างามๆลูกทุจ้างามลูกทุจ้างามจ้าไม่แทงตาเนาะ
เอามาพิงไว้นะ ให้เส้นตาเลยคุณพี่น้อง
เสียแต่เมื่อวานนี้ได้ค่ะ
รถไฟเด้มา
วานนี้ได้
มันไง
พ่อแม่พี่น้อง
แม่แก้มทางนี่ก็เสียงรถมันบ้านนี่เนาะ
เอาไปเลยผมนี่ก้นน้องนะฮะ นี่ตูน้องนะ
พอพี่น้องไป
ดึงขึ้นในลูกส่งอ่ะ
แล้วนี่นะตัวเนี่ยไปชุดมูแรงไล่ไว
โอ้ เก่งทุกตูนะ สายย่อมกับบดีแล้วกางเกงกะ
รับแกะกับปูนี่เลย
ย่างเลยดิ
น้องน้ำพิงก็มีแต่นอนกับนอนนะพี่น้องมาดิ่นน้ำ ห่อนอะไรรอเลย
แห้งมันแดดแดด
เดี๋ยวละ
โอ้ย
ครบข้อแล้วมันเอ้ยสนิทกดได้แล้วกะ
นิดหน่อยบ่เคยเห็นกับปู
มานั่งนี่มายกยามานั่งนี่เบิ่งไม่นั่ง ให้น้องนั่งให้น้องนั่งเอ้ยอ่ะ ปูหนีบ
นะเอาว่ากระปูจริง เอาปูห้ากามอยู่ อุ้ย จะไปไหนเหรอโอ้ จับได้เฉย
เพื่ออะไรดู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 เหรอ
ใช้อะไรก็เพื่ออะไร
เสือหาก็แห้ง
เหนื่อย
ดีว่ะ
น้องบิวอะ
มาแต่เพื่อนกินเองเสือเปียกเสือแฉะ
ช่วย มันหนีบกันได้มันหนีบกันได้เอา
ย่านได้น้องวิวย่านหันอยากเล่น
แต่พ่อนอนพักผ่อนสายตาเลยตื่นโทรศัพท์ลายสายตาสั่นแล้วสายพ่อ
เขาถ่ายคลิปได้ดิ
แม่
เว้ยแต่ใจมือสั่น คือต่อแต่แน่นี่กลัวต่อแต่อีก ต่อแต่ครบมันดิ้นต่อบอดิ้นกันนะอันนี้ครบบัดดิ้นตายไปได้ไง โอ้ยเขาปากเดียวเขาปากไปเลย เอ้ยเขาปากก็เสียว
ถึงน้อง
อีน่าอีน่านี่ เอ้ยตายตายตายย่าน
ใช่ เสียงดังแท้
เอาก็
เอ้ยเสียงดังเอ้ยก็ไม่เสียงดังก็น้องอีก
เขาไม่ได้เสียงดัง
ดังบ่ ปากเปียกดิ
หากกูเสียงดังปากเปียกใจแองหักได้ใช่
ปากโบ้
โบ ดูโบมีอยู่
โอ๊ยถึงน้องนะ
มันมีอากาศไหม อาชีใหญ่
แม่น้องดีว่าแม่เปานั่น
ไม่ต่อเลย
ปลาแพ้มาพี่น้องเนี่ย
มันอย่าโตเลย
ไปตุ่มขึ้นหัว
ตัวนี้กู
คักบ่คักบ่ลูกหลานคักบ่
เออตัว
คักบ่ คักบ่ลิ้นกับปูนะ
ว้ายเอาบนตัวนี้ โย่ เอาบนตัวนี้ เอาตัวนี้มึงอะ
ใหญ่แล้วกันใหญ่แล้วครบมือแล้วตัวนั้น
โอ้ดินเดียว เอาบ่
กำลังดิ้นม่วน
ดินม่วนเลย
ปูตายแล้ว
เดี๋ยวไหนนางบิวซ้ำนะ
มือน่ะจุ่มลงลักไหล
โอ้ย
ใช่พอเลย ใช่พอเลย ใช่พอเตียงเด้ลูกหล่ะ
เดียวทุกคนสิอยากนะ
ไม่สิอยากกับปูน้อยทำนี่นะ
น้อยมาก
เพิ่นกินปูม้าปูนั่น
เพิ่นกินปูม้าปูทะเลปูนั่นปูเพิ่นบ่กินดอกปูนาตัวน้อยๆเอ้ย
กี่กลมๆซะติ
ขี้ไก่
เวลามันคบ
อีเซ่อีเซ่
เวลามันหนีบเนาะมันไปกินเอาเถอะขี้ไก่ว่ะจักมันสิย่านหม่องใด เพิ่นว่าเฮ็ดให้อีหยังนะเฮ็ด
อะไรกับปูย่างเหรอ
เฮ็ดให้กับปู
แต่ก่อนปูปู
ของป้า
ปูนะ
ไม่ย่างบ่ยังคบตาบ่ เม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 
อาปากเออมันตกที่ กูบ่สา
ขออีกล่ะ
ไป
เป็นอะไรล่ะ
เห็นไห
ล้างขนมให้ลูกสาวก่อน
ล้างสะอาดด้วย
อาป้า เอาไปด่างกูนุ่ม
ว้า ช่างว่าได้เนาะ
เอ้าทูทูทูนี่ก็ไปด่างกูนุ่มกู
ต้องฝึกขาต้องสาธิตด้วยนะ
พี่น้อง
โอ้ยปูนา ปูถึงเห็นมูวี่ยังดิ่นได้เล็กหน่อยเอาไปพี่น้องเลยว่ากันดิ่นกับปู
ยังอ่ะ มึง น้องกูยังอ่ะ
ลูกรู้ไหมป้าพี่โตนึงน้องบิว
ให้ป้าลูกล่ะให้ป้าไปจี้ไป ให้ป้าไปจี้
เอ้ย
ไปเผาไว้เผา
กูจำตัวใหญ่เลย
อยากกินปูม่าเลยเนาะ
เนื้อสีละลาย
ถามให้กิน
ปูม่านี่ปูปลาลายทั้ง
ปูม่าอยากกินปูม่าเด้
ปูเนื้อนี่ลาย ปูเนื้อตัวใหญ่ โล1,800อยู่หันคนยา
อาป้า
เป็นขายเป็นน้ำหนักเนาะ
โอ้ย อาจะว่าเอาอ่ะ
ได้กินวะได้กินวะ ถั่วเจียวคือยังที่มันกินปลาดิ้น
อุ้ยบ่กล้าแล้วก็
ปลาดิ้นเรียบร้อยพากันกินในปาก
ไปล้างหัวนมให้น้องน้ำผิงก่อนมาหยอกน้ำเล็กน้อยอีกแล้ววันนี้
เดี๋ยวน้องน้ำผิงหิวสิ
บ่มีสองขวดแต่ว่าล้างไว้
แต่ถ้าเอามาดิ้นน้ำเล็กน้อยเนาะ เบิ่งลูกปูมาไอ้ปูชนกันนี่นะ
ปูชนกันบิว
แกน้องนะกบตาน้องนะ
เออแล้วหนีบกลับมา
เอานะปูตาย
แน่น้องเออ
ปูก้ามันนะ ก้ามันตายเลยเนาะ เอาไว้
อย่าหยอกน้องอย่าใส่
ก็นี่มันมีก้า
เล่นไปเล่นมากกับปูตาย
ปูตายไปเลยเนี่ยสปานห้าได้สปานไปหามาเมื่อยนี่
ผมไม่ให้ดอกเขาดิ่งซื่อแต่ยังไงเด็กกับเด็ก
ลืมตัวนี่ พูดไม่พอเลย
ไปยังไง
เด็กน้อยพูดไม่พอเลย
ไปยังไง
เฮ้ยได้ภาษาว่าอะไร
คืองานจะดิ
ขอบใจแล้ว
เอาวะจับที่น้องบิวห้องจับให้น้องนี่ให้
ปูยังตายไว้
จังหวะเนาะ
ปกติ
มันว่าแต่กระปูหรอก
คนจะสิตาย
คนจะสิตาย ยายยายยายเออ หายแล้ว
แกล้งไห้ก่อนละเพิ่น
ยายยายยายหมูปยายคือว่ายายจ้ะ ในเหือนดินจนเหือแตกเหือเต้น ไอ้ทิศนั้น
กินบ่ดิ
กินเอาตัวนะ
หนีปากหนีตายบ่เนาะ
5 โมงยังแดดแดดเนาะ 5 โมงครึ่งแล้ว
จะไปเมื่อบ่น้องบิว ไปกลับมาหนึ่งเขาเนาะหนึ่งเขาแดงเนาะ แหม ใช่แบะเลย แหม ใช่งัวเลย งัวหอย โอ้ฟูใช่น้องบิว เฮ้ยน้องบิวน้องบิวน้องบิว รถมาเลยรถมาเลยใส่ใส่ใส่ น้ำใส่ใส่ทิพย์มาพี่น้องไปน้ำไหนบ้างไว้
นั่งดีๆลูกนั่งดี
น้องเดี๋ยวว่าแต่อ้ายกับเพื่อนไปยักไปเลย ไปกันเต้นลูก ร้องเพลงเลย
ปรีปีปี
ๆ
อ้าววิว
อืมอืม
เมื่อกี้สามไม่ถูกจะได้บ่ ไม่ถูกเมื่อกี้ฉันได้ ได้คนถูกคุณยา เอาไม่ถูกเมื่อกี้ ไม่จะได้ได้จ้ะ เอาไม่ถูกเมื่อกี้ คลิปซีทูดู คลิปซีทู ซีทูนี่
เอ้ยจอนไอ้จอน ไอ้บอลลอนจริง อย่าขี้บินนะสการให้เลย
น้อยอันนี้
มาสปานมาสปานโหดได้ สิบอกให้เด้
อ โหด ให้แล้วพี่น้อง ให้ที่ดีกะปูเนาะ
สปานบ่มาดอกมื้อนี้
กินเบียร์เด้
ให้น้องอันนึง ให้น้องอันนึง มักยากเพิ่นน้องชาย ให้น้องอันนึง ให้น้องอันนึง
ให้พ่ออีชายว่าสิไปตลาด
ก็คือสมอยอยู่ ใช่ เจ้าพ่อไปตลาด
บ่มีเงินไปตลาดจ้ะ
แต่ว่ามีแต่ว่าสิไป สิไป เพิ่นไปเทื่อนี้ เจ้าบ่เงินในถุงบ่มีจ้ะ ตีน้อง น้องเจ็บ
ก็เครื่องของหยังก็แพง เฮ็ดมันบ่ไป
ว่ายังมื้อน่ะตกใจ ซื้อเครื่องสองสามอย่าง เบิด 4-5 แสน เฉพาะของน้องบิวแล้วค่ะ
เจอก็ซื้อนมยังนักเลย
กล่องหนึ่งก็ล้านเลย
เออ กล่องหนึ่งมีสามถุงค่ะ
เฮ็ดให้น้องเด่นระวังลูก เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเว้ย
จัก ดอกไม้ ดอกไม้แล้วตอกมันหนีบกะปูอ่ะ ตัวก็ทุกอย่างคือกันเด้อ ตัวก็ได้ มันเชือกขาดน่ะ <laughs> มันเชือกขาดแขนบ่พอ
ไว้เฮ็ดเส้นข้าวเปียกแบบ
ข้าวเปียกน้อยก็ทุกข์คือกัน จ้า จัน จัน
หนีบมือ เสียงป้าจ้อยบ่
มาใช่
เอามาแต่เว้นใช่ไหม
ตัดจะดี
เอาเมือแล้ว เอาเมือเฮือน ข่อยจะเอาเลย เอาหาเขียดแล้ว ข่อยเอา ข่อยจับไปหัวลูกหัวลิ้น
ได้เจอ
เจอก็ได้
กะปู กะปูนะ
ต้องเอากะปูตอก
ต้องอ่านเนาะ ใช่
ตัวเตียงไปจับ
กะปูนี่มันกินเนาะ
ล้างเด้อ ล้างเด้อ เอาถือจานน้องเด้อ ได้
นี่ที่ขึ้นมาหลายนี่
ล้างๆ แล้วเสียบไม้เด้อ เสียบใส่ไม้แล้วก็เอาไปย่าง
โอ้
เก็บใส่ไปเนาะ
เยอะเลย
ให้ตัวใหญ่นะ
มันตายเลย
ใส่เลย มันคักมันแน่
ก็อีกหรอกเจอ
เจ็บใจสิขาดใจตายเงินแบบผู้นี้
โอ้ โอ้ โอ้
นี่
เฮ้ย โดย จ้าจ๋า ใช่แมวห้องเลยแมวน่ะ อู้ย อันนี้ กับเก๋ โอ้ ไก่เด้อ ไก่เด้อ งัวเด้อ
ใช่ ใช่
ของแม่เลย
จับมัน จับมันเอามาแกงกิน
ของลุงไป ให้ลุงเลย
ก็ได้กัน ก็ได้กัน
อ่านไปบ่
พวกไปแล้ว เอาไปแล้ว
เอาพันออกมาเลย โอ้ ตอนนั้นไปแล้วมาไหม ใช่ เก็บมา เก็บมา
น้องพี่เดี๋ยว
เสียงดัง น้องน้ำผิงตื่นมาไว้ ลุงไห้มา มา ลุงไห้นะ ลุงไห้อยู่บ่เป็นไงวะ วางลง วางลง ถึงหัวน้อง
เอาเมียนให้ดีเฮียโว้
ลง โอเค โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ให้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ ถ้ามักคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆ เล่นกับปูกันนี่แหละพี่น้อง ขอกล่าวว่าสบายดี
สบายดีพ่อพี่น้อง
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สบายดี บ๊ายบาย